คุณเจ้าหลานอะไรนะครับปาปามต้นท่อมอยู่ชัดเจนมากครับ เอาละครับสถานการณ์ตอนนี้ครับยังเท่ากันทุกอย่างเลยนะครับ13แต้มไม่มีดิวนะครับจบที่13คะแนนนะครับ ในการแข่งขันคู่นี้ครับ แฟนๆนั่งไม่ติดแล้วนะครับต้องยืนชมยืนเชียร์ครับติดขอบสนามเลยครับ คะแนนอยู่ที่8-8ครับเสิร์ฟลูกนี้ออกหลังไมค์ครับ เอาละครับพยายามจะจี้มาทางด้านซ้ายของทางด้านเสกสรรครับ โอ้ตอนนี้ผู้ชมครับมายืนบังลายกล้องหมดแล้วครับ8-8แต้มครับดูจังหวะการเสิร์ฟครับของทางด้านเสกสรรทับทองครับเสิร์ฟหยอดลูกนี้ ลงนะครับเป็นคะแนนกลับมานำครับของทางด้านเสกสรรครับ โอ้โหเอาละครับตอนนี้ครับ สกอร์เป็นการนำครั้งแรกนะครับของทางด้านเสกสรรทับทองครับ โอ้ลูกเสิร์ฟพลิกเน็ตแล้วก็ ลงไปที่เส้นเลยครับ กลับมานำแล้วนะครับ เอาละครับตอนนี้เกมจะเปลี่ยนหรือเปล่าครับลูกเสิร์ฟครับของทางด้านเสกสรรทับทองครับ เสิร์ฟไปลูกนี้เสิร์ฟออกเอ้าลงครับ เป็นแต้มครับที่10-8นะครับโอ้โห สกอร์มาไหลมาทางด้านเสกสรรทับทองแล้วครับหนีออกไปอีก2แต้มครับ เอาละครับ สถานการณ์ตอนนี้ไม่แน่ไม่นอนครับ โอ้โห กลับกลายเป็นว่าเสกสรรทับทองครับได้เปรียบนะครับในแต้มนำอยู่นะครับ10-8คะแนนนะครับ ลูกเสิร์ฟไปลูกนี้ออกครับ ครับเป็นทางด้านเสกสรรทับทองครับหรือว่าเสกอยุธยาครับกลับมานำแล้วนะครับ เอาละครับ ต้องบอกว่าสถานการณ์ครับพลิกไปพลิกมาจริงๆครับ ต้องมาลุ้นกันต่อยาวๆครับ8-10แต้มนะครับลูกเสิร์ฟของจีนอุดรมาเสกสรรครับยังเก็บไม่ได้หน้าเดียลูกนี้จังหวะแต่ยอดครับ ล็อกได้อยู่ครับ เอาละครับ
ลูกหยอดลูกนี้แหมมันคือเมียบ
คุณโค้ชจะเบียดบอกว่าบอกคนออกหน่อยครับมองไม่เห็นเส้นบอกไม่ได้ครับต้องขออภัยจริงๆครับ ต้องขออภัยจริงๆครับตอนนี้เสกสรรทับทองครับนำอยู่นะครับ แต้มนะตอนนี้ครับ10-8แต้มนะครับนำอยู่2คะแนนครับ เอาละครับ คุณสันคอนสายว่าบังกล้องครับ10-8ครับลูกเสิร์ฟครับของทางเจ้าเสกครับเสกไปยังเปิดได้ครับทางด้านจีนอุดรครับเทพกุลวิโรจน์ขึ้นมาหัวลูกนี้ติดเน็ตครับ เอาแล้วครับสถานการณ์ครับของทางด้านเสกสรรทับทองครับหนีออกไปอีก3แต้มครับต้องการอีก2คะแนนครับจะเก็บชัยได้ครับ เอาละครับคุณเจ้าหลานว่าใจผิดกันครับผม สกอร์แรกเป็นของจีนนะครับสกอร์ที่2เป็นของเสกสรรนะครับ เจ้าบ้านเยี่ยมกิบเลยครับคุณบัญชา มันดีครับดูบัวพิสัยครับ11-8ครับ นำอยู่3แต้มครับอะไรก็เกิดขึ้นได้แล้วครับตอนนี้จากที่เป็นรองครับกลับมาเป็น สถานการณ์ดีกว่าครับทางด้านเสกสรรครับจีนอุดรไม่มีทางเลือกครับ จะต้องวัดลูกทำแล้วครับตอนนี้ครับมีเท่าไหร่ต้องใส่แล้วครับทางด้านจีนอุดรครับเสียยี่นะครับ กระตุ้นแล้วนะครับงานนี้ครับ ต้องบอกว่าพลิกไปพลิกมาจริงครับคู่นี้ครับ โอ้โห ตา พากันหลบออกมาหน่อยมันบังกล้องไม่เห็นเส้นข้างหลังไง
ท่านผู้ชมครับกรรมการไปเส้นครับ
ไอ้พวกดาราออกกล้องแค่นั้นเลยนะดิดูดิ นำทีมเลย
พร้อม8 11
8-11 แต้มครับลูกเสิร์ฟครับของจีนครับเสิร์ฟมายังเปิดได้ครับทางด้านเจ้าเสกครับลากไปเตะติดตาข่ายครับได้แต้มไล่ขึ้นมาครับทางด้าน น้องจีนครับ คุณประชาว่ายังไม่จบอย่าเพิ่งตัดสินครับแต่ยากหน่อยที่เป็นเสกสรร คุณวิชาญพวงบดีบอกว่ารางวัลเท่าไหร่ครับรางวัลคู่นี้อยู่ที่
9 11
124,000 บาทนะครับเอาละครับลูกเสิร์ฟมายังเปิดได้ครับหน้าเด็ดจังหวะนี้เอาออกครับลูกนี้ครับปาดออกครับเอาละครับเป็นคะแนนของน้องจีนครับจีนอุดรครับไล่ขึ้นมาครับจังหวะปาดเน้นเกินไปครับทำให้ลูกมันไซด์ออกข้างครับของทางด้านเสกสรรทับทองครับ โอ้โห สถานการณ์ครับกลับมา จีนอุดรได้ลุ้นตีเสมอครับในช็อตนี้ครับ ตอนนี้ครับงัดคนละเม็ดเด็ดพายใส่กันแล้วครับทั้งสองฝั่งครับ10-11 คะแนนครับเอาครับลูกเสิร์ฟมาอีกครั้งนึงครับเอาลูกนี้รับกระจอกแต่ว่ายังได้ครับ ล็อกได้อยู่ครับ ไม่ให้จีนอุดรตีเสมอได้ครับ เอาละครับคุณเจบอกว่าจีนพี่จีนครับผมคุณองุ่นคำแสงว่าสู้ๆครับ เสกสรรทับทองครับจะเสิร์ฟในจังหวะนี้ครับ11-10 แต้มครับ13 แต้มไม่มีดิวนะครับคู่นี้ครับลูกเสิร์ฟไปยังเปิดนะครับจีนอุดรครับเทวกุลวิโรจน์ขึ้นมาจังหวะตวัดเล่นครับเอ้าลูกนี้โอ้โห ขึ้นแท่นเลยครับ ขึ้นแท่นเลยครับสำหรับทางด้านเสกสรรทับทองครับอีกแต้มเดียวจากเกมครับ อีกคะแนนเดียวจากเกมครับ โอ้โหต้องบอกว่าความมันนี้เข้มข้นทีเดียวครับ เอาละครับสถานการณ์ครับตอนนี้เสกสรรต้องการอีกคะแนนเดียวครับจะปิดเกมนี้ครับ จีนอุดรไม่มีทางเลือกแล้วครับต้องล็อกร้อยแล้วครับ ไม่มีทางเลือกแล้วนะครับตอนนี้ทางจีนอุดร ตอนนี้เสกสรรต้องการอีกคะแนนเดียวครับจะเก็บชัยชนะในแบบนี้ได้ครับ ไม่อยากจะเชื่อครับคุณรัฐวรรณชาพิโลบอกว่าผมอยากได้ยินคำว่าไม่อยากจะเชื่อครับแอด ถ้าคำว่าไม่อยากจะเชื่อต้องอยู่ในสถานที่ที่ตกเป็นรองครับแล้วกลับมาชนะอย่างกรณีนี้นะครับถ้าจีนอุดรกลับมาชนะได้นี้แฟนๆจะได้ยินคำว่าไม่อยากจะเชื่อแน่นอนครับผมจะได้พูดขึ้นมาหรือเปล่าครับมาลุ้นกันเอาละครับ ผู้ตัดสินในเกมนี้เป็นอาจารย์ชนะศักดิ์คนแสนหรือเปล่าครับน่าจะใช่นะครับ อีกแต้มเดียวจะเกมครับ12-10 คะแนนครับเสกสรรทับทองครับจะเสิร์ฟให้กับทีมครับเสิร์ฟไปยังเปิดนะครับเทียมกุลวิโรจน์ต้องล็อกร้อยสถานเดียวครับลากมาลูกนี้ล็อกไม่อยู่ครับยังไม่เกมครับ ยังไม่เกมเชก็ยังไม่ตายครับเอาละครับใครอยากจะฟังคำว่าไม่อยากจะเชื่อครับต้องเชียร์จีนอุดรครับ แต่ว่าถ้าใครบอกว่าไม่อยากจะฟังครับเชียร์เสกสรรทับทองไปเลยครับ คุณกำธรบอกว่าเสียใจครับแอดไม่น่าจะได้พูดครับผม <laughs> คุณต้าวุฒิชัยบอกว่าจีนทรงผิดฟอร์มตื่นสนาม <laughs> อ๋อครับผม10-12ครับลูกเสิร์ฟของจีนครับปั่นใสครับลูกนี้เอาพลาดครับ11-12 คะแนนครับมาแล้วครับแต้มของทางด้านจีนอุดรครับอีกคะแนนเดียวจะเสมอครับ11-12 แต้มครับ โอ้โหไม่แน่ไม่นอนครับอะไรก็เกิดขึ้นได้ครับสถานการณ์พลิกไปพลิกมาอย่างกับกล้วยปิ้งครับ ใครเคยปิ้งกล้วยขายครับไปลองปิ้งดูครับว่ายังไงครับ อะไรที่แน่นอนก็ไม่แน่นอนอะไรที่ว่าใสๆอาจจะใสอยู่ไหนเอาละครับอีกแต้มเดียวจะเกมครับเสมอกันครับสมันเกอร์เสมอกันครับไม่อยากจะเชื่อครับไม่อยากจะเชื่อครับมาแล้วครับไม่อยากจะเชื่อครับ12-12 แต้มครับอีกแต้มเดียวจะเกมครับอีกแต้มเดียวจะเกมครับจีนอุดรครับเทวกุลและวิโรจน์ครับ12-12 แต้มครับไม่อยากจะเชื่อมาแล้วครับโอ้โห เอาละครับอะไรก็เกิดขึ้นได้ครับอะไรที่ว่าใสๆครับตู้ ATM อยู่ใสครับ อะไรที่ว่าใสๆครับตู้ ATM อยู่ใสครับตอนนี้ครับโอ้อีกแต้มเดียวจะเกมครับจีนอุดรครับเทวกุลและวิโรจน์ครับอีกแต้มเดียวจะเกมครับอีกคะแนนเดียวครับมาดูครับเสกสรรทับทองต้องล็อกร้อยสถานเดียวครับเสกสรรต้องล็อกร้อยนะครับ ไม่มีทางเลือกครับเสกสรรทับทองต้องล็อกร้อยสถานเดียวครับ ถ้าล็อกไม่อยู่นี่คือจบเลยนะครับ ความกดดันมาอยู่ทางฝั่งเสกสรรบ้างครับ เอาแล้วครับ12-12 ครับเกมไม่เกมครับเกมไม่เกมครับนี้เกมไม่เกมจังหวะว่าไม่โอ้ยังไม่เกมครับล็อกได้ครับเป็นโอกาสของเสกสรรบ้างครับจะได้ปิดเกมครับเอาแล้วครับส่งความกดดันไปอยู่ทางด้านจีนอุดรนะครับตอนนี้สถานการณ์กลับมาเป็นทางฝั่งเสกสรรได้เปรียบบ้างครับในจังหวะการเสิร์ฟที่จะปิดเกมได้หรือไม่ครับ13แต้มไม่มีดิวครับ13คะแนนไม่มีดิวครับ โอ้โหเอาละครับงานนี้ครับเสกสรรมีโอกาสที่จะปิดเกมได้นะครับจะทำสำเร็จได้หรือไม่ครับ12-12 แต้มครับมาลุ้นเลยครับ จีนอุดรไม่มีทางเลือกครับต้องล็อกร้อยสถานเดียวครับต้องล็อกร้อยสถานเดียวครับสำหรับจีนอุดรครับสถานการณ์ในช่วงปลายเกมครับเน็ตสุดท้ายครับจังหวะเสิร์ฟไปครับลูกนี้พลิกเน็ตไปยังได้อยู่ครับหน้าเน็ตมีโอกาสจังหวะฟาดลูกนี้ล็อกได้อยู่ครับยังไม่เกมครับเชยังไม่ตายครับลูกนี้ยังเสมอกันที่12-12 แต้มครับมีโอกาส2เซต2 match point ครับทางด้านเสกสรรยังทำไม่สำเร็จครับต่อไปจะเป็น match point ของทางด้านจีนอุดรครับเป็น match point ที่2ครับของทางด้านจีนอุดรครับ จะปิดเกมได้หรือไม่ครับโอ้โหออกใครก็ได้ครับตอนนี้ครับสถานการณ์ณตอนนี้ครับออกใครก็ได้ครับใครได้เสิร์ฟคือได้ลุ้นเก็บชัยเลยนะครับนั่งไม่ติดแล้วนะครับแฟนๆครับอย่ากระพริบตาครับอย่ากระพริบตาครับอีกแต้มเดียวจะเกมครับ โอ้สุดมันเลยครับสุดมันจริงๆครับ โอ้ไม่ว่าใครแพ้ใครชนะคู่นี้ผมยอมรับเลยครับว่าทุกคู่สุดยอดมากเลยครับลูกเสิร์ฟปั่นใส่มาเสกสรรจับได้1-2ได้เด็ดมีโอกาสต้องล็อกลอยครับล็อกได้อยู่ครับเสกสรรครับ ยังล็อกได้ครับ12-12 แต้มครับเอาละครับ2 match point ของทั้งสองฝั่งยังไม่เกมครับ2 match point ของทั้งสองฝั่งยังไม่เกมครับตัวนี้ยังเท่ากันครับ เอาละครับใครเป็นโรคหัวใจที่ห้ามดูครับโอ้คุณมาดูทวินคำครับ แม่ โอกาสของทางด้านเสกสรรทองมาอีกครั้งหนึ่งครับใน match point ครั้งที่3ครับ เจ้าไปจะเป็น match point ครั้งที่3แล้วนะครับเอาละครับฝั่งนู้น2 match point ยังไม่เกมฝั่งนี้2 match point ยังไม่เกมแต่จะได้ match point ครั้งที่3ครับ เกมไม่เกมครับมาลุ้นกันครับตอนนี้ โอ้โห12-12 แต้มครับ match point ครั้งที่3ครับของทางด้านเสกสรรทับทองครับจีนอุดรต้องล็อกร้อยสถานเดียวครับลูกเสิร์ฟครับติดเน็ตครับลูกนี้ครับ match point ครั้งที่3ยังไม่เกมครับโอ้โหต่างคนต่างกดดันแล้วครับต่างคนต่างกดดันแล้วครับต้องบอกอย่างนั้นครับ ถ้าใครไม่ใช่นักกีฬานี่ต้องบอกว่าไม่รู้ครับว่าความกดดันมันอยู่ตรงไหนครับ ความกดดันสุดๆเลยนะครับตอนนี้สถานการณ์ครับโอ้โหเหลือเชื่อครับหลังจากที่ทั้งคู่ครับพลิกกลับมานำพลิกกลับมาตามครับทั้งสองฝั่งกลับมาเท่ากันที่แต้มสุดท้ายครับ12-12 แต้มครับและเหลืออีกแต้มเดียวครับต่อไปจะเป็น match point ครั้งที่3ครับของธนาจีนอุดรครับเกมไม่เกมครับเสกสรรได้3 match point ไม่เกมนะครับจีนอุดรได้ match point ครั้งที่3ครับจะเกมไม่เกมครับ ลูกนี้ครับเสกสรรต้องล็อกร้อยสถานเดียวครับต้องล็อกร้อยสถานเดียวครับ เอาละครับต้องมาลุ้นกันครับ12-12ครับเกมไม่เกมปั่นสายมาเสกสรรเอ้าจับลูกนี้ไกลไปหน้าเด่นลูกนี้ทำไงจังหวะปาดโอ้ล็อกได้อยู่ครับยังไม่เกมครับยังไม่เกมครับ3 match point ของทั้งสองฝั่งครับของทั้งคู่ครับเสมอกันอยู่ที่12-12 แต้มครับ โอ้โหเสมอกันที่12-12 คะแนนครับ บีบจังหวะแล้วครับเอาแล้วครับยังมีลุ้นทั้งสองฝั่งครับสำหรับชัยชนะครับเอาทีมงานทั้งคู่ครับ ต่างมารวมตัวกันแล้วครับ โอ้ยเอาละครับต่อไปจะเป็น match point ครั้งที่4ครับ match point ครั้งที่4ของทางด้านเสกสรรทับทองนะครับนี่ครับต้องบอกว่าอดีตทีมชาติไทยกับอดีตเยาวชนทีมชาติไทยปะทะกันนะครับคู่นี้ครับ เกมไม่เกมครับใน match point ครั้งที่4ครับ เสกสรรทับทองครับจะได้เสิร์ฟลูกนี้ เอาละครับจีนดูเราต้องล็อกร้อยสถานเดียวเสิร์ฟออกครับลูกนี้ครับโอ้โหเสิร์ฟออกไกลเลยครับไม่ได้ลุ้นเลยครับโอ้เสียดายเลยครับเสกสรรครับมองฟ้าเลยครับไม่เป็นใจครับเสิร์ฟลูกนี้แรงมากเลยครับโอ้เสียดายเลยครับเจ้าตัวครับ โอ้โหสถานการณ์ครับต้องบอกว่า ตกเป็นรองอีกครั้งหนึ่งครับจะเป็น match point ครั้งที่4ครับของทางด้านจีนอุดรบ้างครับเทวกุลวิโรจน์ครับเยาวชนอดีตเยาวชนทีมชาติไทยครับ วันนี้ครับโอ้จะไต่รุ่นพี่ได้ขึ้นมาได้หรือไม่ครับสำหรับน้องจีนครับ12-12ครับ match point ครั้งที่4ครับดังปาโอเสกสรรจะเก็บได้ครับได้เด็ดลากไปลูกนี้เสกสรรจังหวะเหยียบลูกนี้ล็อกได้อยู่ครับ4 match point ทั้งคู่ยังไม่เกมครับ4 match point ทั้งคู่ยังไม่เกมครับเอาละครับยังไม่เกมทั้งคู่เลยครับ โอ้โหคู่นี้ครับต้องบอกว่าชื่นชมหัวจิตหัวใจทั้งสู้ทั้งสองฝั่งนะสู้กันได้อย่างสุดมันเลยครับจนมาถึงแต้มสุดท้ายครับ กองเชียร์ดีนั่งไม่ติดแล้วครับ12-12ครับ match point ครั้งที่5ครับของทางด้านเสกสรรทับทองครับจีนอุดรต้องล็อกร้อยสถานเดียวครับเอาละครับจังหวะเสกเสิร์ฟไปยังเปิดนะครับจีนอุดรลากมาได้เน็ต 1-2 เตะเต็มรอบครับลูกนี้ทันไหมเสกสรรโอ้ยังได้อยู่ลูกนี้โอ้ยังไปได้อยู่ครับทางด้านจีนอุดร 1-2ครับหน้าเน็ตจังหวะขึ้นฟาดครับโอ้ล็อกได้อยู่ครับ เอ้าออกครับเอ้ย เดี๋ยวนะครับ เดี๋ยวนะครับ เดี๋ยวนะครับตอนนี้มีการประท้วงกันครับ จีนอุดรบอกว่าล็อกได้ลงนะครับตรงนี้มีการประท้วงกันครับ มีการประท้วงกันครับยังไม่มีผลนะครับมีการประท้วงกันครับ มีการประท้วงกันครับ มีการประท้วงกันนะครับยังไม่จบนะครับ เพราะว่ากรรมการตัดสินได้ออกนะครับ เดี๋ยวนะครับ เดี๋ยวนะครับทางฝั่งเสียยี่บอกว่าลงนะครับ ยังไงครับเดี๋ยวนะครับมีการประท้วงกันครับในช็อตนี้ครับ ถ่ายทอดสดกีฬา Live Sport ครับ ครับผม เอาละครับยังไงครับ ออกหรือลงครับแต่ผู้ตัดสินนี้บอกว่าเป็นลูกออกนะครับ และยังไงครับ โอ้ ผู้ตัดสินบอกว่าให้เป็นลูกออกครับแต่ฟังทางฝั่งเสียยี่ครับกับทางด้านจีนอุดรครับ เข้ามาประท้วงแล้วดูว่าลูกนี้ลงหรือออกครับ สุดท้ายนะครับกรรมการยังไงครับเสียยี่บอกว่า ขอดูรีกล้องหรือเปล่าครับเดี๋ยวแป๊บหนึ่งครับ ขอดูรีกล้องนะครับยังไม่ดีนะครับ เดี๋ยวนะครับ มีปัญหานะครับตอนนี้ครับคือทางฝั่งของจีนอุดรแล้วก็เสียยี่นะครับต้องการที่จะขอดูรีกล้องนะครับ จะขอดูรีกล้องนะครับแต่ว่าทาง กรรมการครับยังตกลงกันอยู่ครับว่ายังไงครับแต่ว่าเท่าที่ผมไปถามทางแฟนตะกร้อนะครับที่อยู่ข้างๆนะครับเขาบอกว่า คู่นี้นะครับเขาให้คำตัดสินของกรรมการไปที่สิ้นสุดนะครับแต่ผมก็ไม่รู้ว่าเขาจะตัดสินยังไงนะครับมีปัญหาครับยังไม่จบนะครับลูกสุดท้ายยังไม่ตัดสินนะครับลูกนี้ยังไม่ตัดสินนะครับ ยังไม่ตัดสินว่าจีนอุดรครับ จะแพ้หรือยังไงครับเดี๋ยวนะครับรอคำยืนยันก่อนนะครับ 100% นะครับถ้าหากว่ามีการรีกล้องดูครับถ้าหากว่ามีการรีกล้องดูนะครับ ถ้าหากว่ามีการรีกล้องดูนี้ก็ต้องดูการรีกล้องนะครับ เอาละครับขอดูรีกล้องนะครับเพราะว่าการ challenge นะครับขอ challenge นะครับจีนอุดรขอ challenge ครับจีนอุดรขอ challenge ครับขอ challenge ครับมีกล้องครับขอ challenge ครับขอ challenge ครับลูกนี้ครับ ขอ challenge นะครับเพราะว่ามีกล้องทางฝั่งเพจตะกร้อ Is My Life ครับเพจตะกร้อ Is My Life ครับเพจตะกร้อ Is My Life ถ่ายไว้อยู่นะครับของโค้ชโอ๊ตนะครับ คู่นี้น่าจะยังไม่จบนะครับหรือยังไงครับจะมีการรีกล้องหรือเปล่าครับ เดี๋ยวนะครับ เอาละครับ เอาละครับดูนะครับว่ากรรมการจะยอมให้มีการรีกล้องหรือเปล่าครับฝั่งนู้นนะครับเพจที่ถ่ายทอดสดไว้ได้คือเพจตะกร้อ Is My Life นะครับ เพจตะกร้อ Is My Life ครับบอกว่าจังหวะนู้นนะครับ โอ้แต่ผู้ตัดสินนะครับ ประกาศเลยนะครับบอกว่าไม่มีการรีกล้องนะครับ เหมือนจะไม่มีการรีกล้องนะครับหรือยังไงครับ เดี๋ยวรอคำยืนยันก่อนนะครับ
ขอบคุณนักกีฬาถือว่าเป็น สุดท้าย
โอ้โหต้องบอกว่าเป็นคู่ที่ดูเดือดจริงๆครับ เป็นคู่ที่ดูเดือดจริงๆครับคู่นี้ครับ เอาละครับ เป็นคู่ที่ดูเดือดจริงๆครับต้องบอกว่าการตัดสินด้วยสายตาของกรรมการนี้ลูกมันเร็วนะครับแต่ไม่เห็นนะครับ แต่ว่าทางกล้องของตะกร้ออิสมาอิลไลจะเก็บภาพไว้ได้หรือเปล่าหรือยังไงครับแต่ว่าทางฝ่ายจัดการแข่งขันครับเหมือนจะประกาศในคู่ต่อไปเตรียมลงสนามแล้วนะครับ แต่ว่ากล้องของผมนี้มันมองไม่เห็นอยู่แล้วครับไม่ต้องถามนะครับว่ากล้องผมเห็นหรือเปล่าครับ จังหวะนั้นเลยครับ โอ้โหเกิดประเด็นขึ้นอีกแล้วครับณสนามแห่งนี้ครับ ทางฝั่งเสียยี่กับ จีนอุดรนี้ก็ยังไม่ยอมนะครับตอนนี้ครับ เพราะว่าน้องจีนก็บอกว่าตัวเองนี้จังหวะฟาดลูกลง ยังไม่ยอมกันนะครับ เนี่ยครับกำลังคุยกันอยู่นะครับกำลังคุยกันอยู่นะครับ เพราะว่าต้องอย่างที่บอกครับคู่นี้ครับมีผล ได้ผล อันนี้กันเยอะแยะเลยนะครับดูภาพรีเพย์นะครับ ว่าลงหรือออกครับ ตอนนี้มีการดู replay กล้องกันอยู่นะครับมีการดู replay กล้องกันอยู่นะครับลงหรือออกครับ แต่เป็นกล้องของทางเพจตะกร้ออิสมาไลฟ์ครับ ไม่ใช่กล้องของ เพจเรานะครับ โอ้ผมเห็นคอมเมนต์อยู่คอมเมนต์หนึ่งแล้วบอกว่าเกมนี้จะไม่จบครับตอนแรกผมบอกไม่เชื่อนะครับตอนนี้ครับเริ่มจะเชื่อแล้วครับ เริ่มจะเชื่อแล้วครับว่ามีปัญหากันจริงๆครับคู่นี้ครับมีปัญหากันจนได้ครับ
ขอเชิญ ทางเสกสรร ทับทองนะครับช่วยบอกท่านประธาน ท่านประธานนะ โอเคนะครับ
เอาไม่เขาตัดสินยังไง อ๋อจบแล้วครับตัดสินว่าจบไปแล้วนะครับคู่นี้ครับให้เป็นทางด้านเสกสรรทับทองครับเอาชนะทางด้านจีนอุดรไปนะครับก็คือ
ดูเยอะไหมถ้าคนดูเยอะกว่าผมไม่ให้ไลฟ์ต่อเลย
ห้ามเยอะกว่าผมเท่าไหร่ 4,000 8,000
ไม่ถึง 2,500 2,800
เคยเห็นแต่
ครับผมครับสวัสดีครับ
ตัวแจ้งแจ้งแจ้ง
เอาละครับ เอาละครับต้องบอกว่าตอนนี้ครับผลการแข่งขันออกมาแล้วนะครับตัดสินไปเรียบร้อยแล้วครับให้จีนอุดรนะครับแพ้ให้กับเสกสรรทับทองไป12 ต่อ 10ไป13 13 ต่อ 12 นะ
เป็นไงกดดันก่อน ไม่ได้เจอนาน
มันสนุกครับมันสนุกครับโอ้โห
ไม่ได้เจอนานครับแอดมินปามี่ฮะ
เอาละครับ ไม่อยากจะเชื่อครับ
ไม่อยากจะเชื่อ
อันนี้โค้ชอวยนะ
โคตรไว้นะครับ